สำนักงานพาณิชย์จังหวัดนครศรีธรรมราชจัดงานมหกรรมสินค้าเกษตรและสินค้าอัตลักษณ์ของดีเมืองคอนระหว่างวันที่ 9-13 พฤษภาคม 2568 ณ ศูนย์การค้าพาราไดซ์พาร์คกรุงเทพ โดยมีผู้ประกอบการ 50 ร้านค้าเข้าร่วม งานนี้มีเป้าหมายเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้สินค้าเกษตร พัฒนาตลาดทั้งในและต่างประเทศ เพิ่มรายได้ให้ผู้ประกอบการ และยกระดับคุณภาพชีวิต ผ่านการแปรรูปสินค้า ใช้นวัตกรรม และส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม และธรรมชาติ โดยภายในงานมีกิจกรรมหลากหลาย เช่นการเจรจาจับคู่ธุรกิจ การไลฟ์สดขายสินค้า และโปรโมชั่นสินค้านาทีทองลด 50% รวมมูลค่า 100,000 บาท คาดว่าจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดและเชื่อมโยงการค้าสู่ระดับสากล
ค่ะก็ในวันนี้นะคะระหว่างวันที่ 9 ถึง 13 พฤษภาคม 2568 นะคะ ทีมงานจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ก็ได้พานครศรีธรรมราชผ่านของดีเมืองคอนนะคะ มาให้ คนกรุงเทพและท่านที่มาทำงานหรืออาจจะมาพักอาศัยที่นี่ได้รู้จักกับจังหวัดนครศรีธรรมราชของเราผ่านผลิตภัณฑ์ แล้วก็งานศิลปะจักสานนะคะ งานเครื่องถมเงินถมทองค่ะ แล้วก็รวมถึงอาหารการกินนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนให้ท่านได้มาช็อปชิมนะคะ แล้วก็ถ้ามีโอกาสก็ขอเชิญชวนให้ได้ไปเยือนจังหวัดนครศรีธรรมราชสักครั้งหนึ่งนะคะ เราเป็นเมืองสามธรรมะ แล้วก็เป็นธรรมชาติ ธรรมะ แล้วก็ศิลปวัฒนธรรมที่งดงามนะคะ สามารถเที่ยวได้ตลอดทั้งปีค่ะ มีความหลากหลายทางพหุวัฒนธรรมก็คือเขานาป่าเลนะคะ ที่สำคัญก็อยากจะให้ทุกท่านได้ไปเยือนทะเลใต้ของไทยเราค่ะ ก็เชิญชวนตามเวลาที่เหมาะสมค่ะ ก็เน้นๆก็จะเป็นเรื่องของสินค้าที่มีความปลอดภัยนะคะ แล้วก็เป็น GI ของจังหวัด 50 บูธนี่ก็เป็นตัวแทนนะคะ จริงๆมีมากกว่า 50 ร้านค้า แต่อันนี้เราก็ถือว่ามากรุงเทพแล้วก็อยากให้ได้ชมของพรีเมียมของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ แล้วก็เป็นอาหารที่ปลอดภัยค่ะ เข้าเทรนด์ที่ว่าเราก็จะต้องรักสุขภาพนะคะ ทานสิ่งที่มีประโยชน์ แล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมในกระบวนการผลิตค่ะ อีกครั้งนะคะก็ระหว่างวันที่ 9 ถึง 13 ค่ะ พฤษภาคม 2568 ที่ Royal Paradise Park แห่งนี้นะคะ ก็เป็นครั้งแรกที่มาจัดที่นี่นะคะ ก็อยากได้ใช้โอกาสอันดีได้มาทำความรู้จักกับนครศรีธรรมราชมากขึ้นค่ะ